ใส่น้อยแค่
มาลูกมา
กูลืมหูไปตีไปกวดแล้วมัน
ไม่กลัวมันเศร้าบ่
เออ
ไปดีพี่น้องไปเฮ็ดเฮ็ดรถไปเฮ็ดน้ำ
โอ้ผม ผมกันหน่อยแต่เนาะเฮ้ย
ไปเฮ็ดทำไมรถสิปอกเองเนาะ
ไปเห็ดหน่อไม้โลดสิบอกเองดอก มันหอดจังไดวะ มันหอดจังไดวะ
เขาอย่างเงี้ยบ่ได้กินเพลน
โอ้ตามนั่นแหละแล้วพี่กันนี่นะ
โอ้ยขัวกรอบๆนะ มันสิเป็นยังไง
มันจะต้องตำมันแบบ ตากแห้งๆเนาะ ขัวแล้วตากแห้ง
มาอยู่เฮือนทาเลยจ้างเขาขัวแล้ว
เออ บอกวันอยู่อยู่ชวนกันนะ
อืม เลยมันบุ้งดีไง
เพิ่งไปได้
ทำไมบุ้ง
อืม
บอกว่าไม่แกงเจียงก็
สิตายเลยพี่น้องเอ้ยสมาขาดแค่น ลูกใครอยู่บ่ได้ผู้ขนาดอยู่เฮือนลุ่มบ่
ลงถังลงทุน
โอ้ยอย่างปานนี้มันยัง
ขอผ้า ขอผ้าอุ้มจะเลื่อน หูลงอยู่หวานใต้ ตัวบ่ได้กินบ่ได้หวานใต้
แบบ
ต่างก็มีเนาะ
สี่บอกวันตั้ง
สี่บาทได้อะไร
อืม
มาต่ำ
โอ้ย
ถอดเกงคู่โดนเกี่ยว
ถอดกี่คุณเอาเกี่ยวแล้วเป็นนางเชย
คะแนนมันสิหงายหลัง
รีเมนเลยเนาะ
ไม่เกี่ยวขึ้นเหม็นแท้
เองคุณอยู่เพื่อนลุงคือสีแดงกูบริตาตุนนะขึ้นมาเฮ้ยเจ้าว่าแดงปะจ๊ะ
อะไรกับบ่ต่อยมา มึงหวังโซ่มาไหน
เขาแพ้แพ้ขัวบักผิกนะครับบ่ไหว
หน่อไม้บง
จักสิต่อยนะได้ห้ากะย่างห้ากะเวเขาเพื่อนกะโทน้ำไว้ไว้เด้ออย่าเฮิงเด้อ
ด่วนด่วนวะ
ด่วนด่วน
ก็อะไร
อันนึงทำไป
ใกล้ชั่วโมงเขาเสียนะบ่
อันนึงทำไปสิไปโซจอวะ
เออ
หัว รีบติเนาะ
รีบละวะ
อ้าวจะมากวมหัวกูละบาด
โน่อย่าพาวให้โน่ งานยังไม่จบ
นอนเอางานเซ็งมาดู
ตัวนี้มันชุนกว่าตัว ก่อน
โอ้ยอันเดียวกันเนี่ย คงเดียวกันหั่นแหละเย้ย
บอกว่าเพื่อนว่ามันอันนี้
คนละโถ
ใช่แต่มันหน่วยใหญ่เนาะเออแหละ
เอาไปเลยให้อีได้ บ้านนี่ก็เฮ็ดในแจวอันให้สร้างกินนะแจวครึ่งกระปุก
มันละปิดเร็วบ่
เหมาะปูแล้วแหละ มาแล้วแหละเขาไปเห็ดหมองใหม่บ่เนี่ย
โอ้ยปอกหน่อไม้ดอกฮะนะ
มาเฮือนเดียว
มามือเดียวบ่แล้วก็สิกลับไปเห็ด
ฮะนะปอกหน่อไม้เพชรฮะนะ
โอ้ไปเฮ็ดแล้วก็บ่บ่เป็นมื้ออื่น
โอ้ยจะน้อยนั่งก็สั่งให้หยุด
มื้ออื่นก็หยุดอีกมื้อก็หยุด
หยุดจนแล้วงานบ่ฮีพุ่น
หยุดแล้วงาน <laughs> สองงานเท่านั้นแหละ
หยุดไปใช้คือเหิงแท้
กล้องตัวนั้นไปจ่ายกัน
เออมาแล้วก็พอดีเราจะถ่ายไปถ่าย ส่งให้เขาเบิ่ง
นี่แบบใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวได้ใหญ่ใหญ่ได้หลาย
ใช้ทางสมาโทรศัพท์
มือป่าบ่ ของลุงนี่
อยู่เครื่องเก่าเบิด
โทรศัพท์เครื่องเก่านะมันอยู่ไซส์เดียวนี่
อยู่กระเป๋าแล้วอยู่ที่คน
เบอร์อี คนหนึ่งเลยค่ะ
มันเห็นยังหมดบักหน่อยคือแอะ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 
ดูโน่ แล้วล่ะ
สีเบิดแล้วบ่ มันหนักไงเลยมันนั่นน่ะบ่
สมหวย หาใส่
ท่านบอกงะมันกระนังบัฒนา ต่างปต่างด
เอาจนบอกขวเอาสื่อเอาผิดผิดปุ่น สื่อเอาเป็นสองเป็นโลลูกสิบพัน เอาบริขวนะ อยากตายอะไรด้วย
อืมจะไม่รู้เขาเห็ดเลยพี่น้อง ถอกใส่อันนี้รถพี่นั่งพี่นั่งอันนี้ก็ถอกลงรถนี่ตัวแปรๆนี่ที่ไปล้างเมียน
สบายดีพี่น้อง
ปลุกยังฉัน
ปุ๊กประแดก
พาไปแดกมา
ป้าเนี่ยเอามา
ไปแดกแกงหน่อไม้นี่
บอกว่าประเด็กต่อ
ใช่เลยมีน้ำมันแกงกะ
เฮ้ยเขาตบนี่เด้เออยังมาทันตบ
สีบักพริกตัวนั้นต่างกันได้กับสีตัวนี้
เข้มบ่ตัวนี้
ตัวนั้นเข้มกว่า
อืม
เอาเอากระล่อนปนกันได้หนู เพชรโอ้ยเสือแค่ยากกับหนูเกี่ยวเอ้ยตามบักพริก เสือแค่ยากกับหนู
โอ้ยแต่เสียกันยากมันก็ขาดใจตายแล้วก็หมูแล้ว
อืม
หน่วยจะเห็ดนั่นนั่นใส่ลุงป้า ลุงป้าสีได้มาสั่น
มันบ่เคยนุ่งเสือแขนยาว
อากะเมื่อไหมมักลอกกันเลย จะกินไปใส่ขี่รถขึ้นเนื้อพอ
ที่เขาสั่นอยู่ใช่ใช่
โทรลุงป้ามาสั่นไหม
อืมเอาอยู่ในห้างนี่ ถามว่าไปสั่นทางไหนเมื่อเฮือนก่อนมาสั่นเจ้าสิมานี่บ่จัก
เยื่อมันก็ออกตามสนอกวะมันก็จะตามศาสตร์วะ
อืมมาได้ผัดเสบดากเจ้าของ
ปลาแดกหั่นบ่ได้ให้เด้อกระปุกน่ะ
อ้าวเขาบ่ถองให้เพิ่นเพิ่นมาเสียนะได้ถอกเอาเองหมดแหละ
ที่ทองจะใช้จริง
เออเพิ่นที่ถอกใช้
ได้กระปุกน่ะได้
เงินอยู่ไอ้สาม ประดำยอมถอยมักผีก
ย่อมย่อโอ้ยเสพูดนี่จามป้าตู้
ห้าวกับเฮกตี้แลนด์ซื้อนั่นซื้อนี่หน่อยหนึง
ไล่ไปนอกมากินหมักพริกได้ไก่นะ
<laughs> บอกน้ำมันแค่ได้สามนาที <laughs> อือบ่อยากให้ก็ปล่อย อืม
ตอดออกไปโลดหมักพริก
ป้าเอ้ยบ่ได้ได้สิบอก
เออพอพอดีเนาะพอดีเต็มเลยค่ะ เบิดค่ะ เบิดแล้วบ่บัดนี้ตัวนี้ หมอสุดท้ายบ่ อืมหมอสุดท้ายไป
ลงมาตรงนี้
ปลาดำจะไปขัวเขานะปลาดำ เขาอยากกินอัน ฮะ
กลัวจะหนีแล้วนี่
ข้าวขวนะ สวยขาว
กินมันกิน
หนึ่งขาวเมียนเมียนขาวบ่พอกิน
อะไรมอนี่
หมอสุดท้าย บอกขมิ้นบางพีกับไข่ดอกเนาะ อันนั้นมันกับบ่ปานใดอือ ก่อนค่ะ
ว่าว่าว่ากูไม่ครับ
นี่แฟนกันจะขึ้นตู้
เพื่อนลังใหม่มันน่ะ
พ่อพ่อแล้วหายไปน้ำมันก็เลย
สอบน่ะเขามากแล้วบ่แล้วยังเหลือแต่เฮือนหลังใหญ่แล้ว
เขาจะมากินงัวบ่
เออ
จะมากินงัวงัวกับใครเดี๋ยวงัวกับใคร
ฮะ เห็นบ่
เห็นแล้วเขาใหญ่ตัวใหญ่
<laughs> อีน้อยมันก็ว่าไปเนาะ
ก็แม่นี่แหละ เขาจะหายตัวใหญ่
เออ
เขาหายตัวใหญ่
เขาบ่ให้ตัวใหญ่ที่เขามาขายตัวน้อยที่เขาไปซื้อตัวสี่สี่พันสี่
กินได้จ้าข้างนั่นน่ะไล่ประทัดจะแท้ ถ้าลงเสียงแห้งไล่ประทัดโลดหัน เออ
มันดูดจุเพิ่นกันนะ มันบ่ฮ้อนดอกคือว่าแล้วเนาะ
มันบ่มีปาก
อืมมีตีนอยู่มันเข้าเองบ่เป็น มีแต่ตีน
แม่มันก็
เออ
อยู่แล้ว
แล้วจักสีแดงจักสีห่มตัวใดบ่เห็นมีห่ม
บ่แหละหลังบ้านพุ
ไอ้เรื่องบ้านที่นี่ผมก็
สอดค่ะแค่นั้นแหละ
เสร็จแล้ว
<laughs> จีมไปใช้บัดนี้นะ อ้าว
โอ้ลีมันจะมาใช้ไฟโฟดีนะ
เออ รายการมันอีน้อย
แนมเจ้าขึ้นนารีแล้วจะสิมึงมาน่ะ
อืม
มันบ่ได้ม่วนเพื่อนของควรจะมองเด้อ
<laughs> อีเขี้ยวมึงก็จักแล้วเนาะ
ตายนะพี่โป้
อ้าวก่อน จัดการซาเมลูกแล้วตอนนี้ <laughs>
ป้าป้าตอดมาเนาะ ป้าไม่รำไปไงวะ
มาบ่ฮอด
แล้วก็บ่มา
แต่หลอดใต้เกียรติกันเนาะ มึงหลอดคงเฮงเต็งเต็ง
แต่มามาหรอกไป
ร้อน
มันมาบ่ฮอด มันมาแต่ฮอดแต่
ไปป้าตอดนะ จะได้จะได้ของสิมาเฮือนมาพร้อมแล้วของเราดิ
อืม
ไปแล้วเว้ย
เจ้าคือบ่ไปเอายาพ่อสวนเราขึ้นมา
เออบักพริกบ่นั่นน่ะ
พริก
เห็นหน่วยมันโผล่
เฮ้ย
อืมสองพริกกันอะไรเงี้ย
ขึ้นมาได้อแม่บักดำน่ะ
อืมพากันเด้อแม่บักดำโอ้มันบ่ได้มาแล้วเนาะห้องกัน
พอเจ้า
ผิดเจ้าเองนะ
มักซาลี่ซาเลออยู่ใช้มันสิมี
ชอบหนึ่งงานแรงงานนี่พอดีบ่จัก
นี่ผู้เผามักซาลี่นะนี่แม่อีอันนี้แม่เป็นคนปลูก
มันหักสิเน่าก่อนที่มือฮอดมืองาน
บ่เบิดดอก
ว่าบ่ฮอดมืองานนี่แต่มันเน่า
ที่ปลูก
เอาเข้าตู้เย็นไว้ทีเดียว
ก่อน
บ่บ่พอไปยังยอดดอกทีเดียวน่ะ
โอ้ตู้เย็นนี่เสียเด้
ฮะ
ตู้แช่กับมะกอกมันยังเต็ม
มะกอก มะกอกผักกระเดา
อืม เต็ม
อืมได้แต่
เป็นหยังมันน่าน่าอีเอื้อย
บ้านแม่อีมิน
มาแล้วเนาะมึงเห็นแล้ว
ไปวันเกิดร้านเช้าเมื่อคืนนี่นะ
กี่เกือกกี่เกือกอยู่
สาดต้นนี้จื้อไปเด้อ
โอ้ยมันคือการศาสตร์แม่เอ้ย
อีเอ้ย
มาเนาะ
แม่แม่ประเทศอยู่ยุ่ยเอ้ยเมื่อคืนนี่นะ
อยู่ไฮโล ฮะ
เยื่อยเฮ็ดแซ่บแล้วเยื่อยนะ
โอ้
เนี่ยมันผัดไปห้อยลงอีกได้
อยู่บ้านอีมินนะ เขาหากันไปเอามา
เดี๋ยวสิไปยั่วลูกนอนนั่นก็ได้
อีเอ้ยเริ่มแรกแล้วนี่นะ
ยังบ่ทันเมา
แรกนะสาม
ชี้ไปเอาสะเออกระแจค่าอยู่นี่
ขายตีทอกมันแห่งกับบ่ไปบ่มาแล้ว
บ่ได้รถละซ่าก็อยู่พุ่นเนาะ
มันใช่ละย่างบ่ออกอันอัน
ได้อีน้อยนะมันบ่ได้ฮ้อนได้หนาว
ไปเย็ดอะไรหินน่ะแล้วมันไปเย็ดเป็นยังลอยใต้นี่ มีที่หิน
อือนี่ตีร้อยเศร้า
มันยังโป๊กไป
ไป โอ้ยอีน้อยยังอยู่มาพริกนะ
ไม่ใช่ไหน
เขาเจ้า
อีน้องมึงอย่านั่งตีสภาพมันแสบหี
ส่องมึงอีนะ
แสบโลดแสบยิ่งกว่าได้นะเนาะ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ถ่ายคลิปตั้งแต่เก้าโมง จนสิบเอ็ดโมงตอนนี้ แล้ว บายดี
ยังมาน่ะเนาะ